วันนี้วันที่สิบสี่ กุมภาพันธ์ วันวาเลนไทน์นะฮะ เมื่อเช้าผมก็ได้ทำคลิปไป แล้วหนึ่งคลิป วันนี้ตอนเย็นก็มาทำอีกคลิปหนึ่ง ซึ่งจะเชื่อมโยงส่งไปยังวันที่สิบหก กุมภาพันธ์คือวัน มาฆบูชานั่นเองนะครับ เราเป็นชาวพุทธ ก็ย่อมจะต้องมีความหมาย ความหมายในที่นี้ผมจะนำเอาความหมายวันมาฆบูชา มาใช้ในการ สร้างประเทศไทยใหม่ให้เป็นประเทศไทยตัวจริงกันเสียที หลังจากที่เราอยู่ในประเทศไทยตัวปลอมมาถึง เก้าสิบ ปี มันนานเกินแล้วฮะถึงเวลาที่จะต้อง กำเนิดเกิดใหม่นะ เพื่อให้ตรงกับยุคสกาวิไลนั่นเองคือเป็นยุคที่ ใหม่เอี่ยมอ่องใหม่แวววาวใหม่สุขสกาวิไล เมื่อเป็นยุคสกาวิไลแล้ว ใหม่หมดแล้วก็ต้องเกิดสิ่งใหม่ชีวิตใหม่วิถีใหม่ จนเป็นศักดิ์เป็นสี จะเรียกศรีวิไลก็ได้เพราะมันจะใหม่และจะเจริญขึ้น จนกระทั่งเป็น civilization นั่นแหละครับ ความหมายทั้งหมดทั้งมวลนี้ ก็มาถึงยุคนี้แล้วเราจำเป็นจะต้องให้ทำให้ปรากฏ นะแต่ตอนนี้ยังไม่ปรากฏ สถานการณ์ของประเทศตอนนี้กำลังอยู่ในสภาพ ย่ำแย่ไม่ต่างกับ ปลายยุคกรุงศรีอยุธยาที่ผู้นำก็หมดสภาพ ภายในประเทศก็แตกแยก นะครับ ประชาชนก็อดอยาก ศัตรูก็มาล้อมกรุงศรีหมดแล้วประชาชนก็แบ่งแตกแยกกันแล้ว แล้วไปรับไปใช้รับใช้พม่าก็มี <laughs> มามาจนพม่ารู้จัก มาจนรู้จักกันอ่ะในสุดก็ไปช่วยเสริมพม่าก็มีเออทั้งประชาชนทั้งภายในมันเรียกว่าประเทศมันก็ไม่ต่างกับมีนอมินีอ่ะ ตอนนี้เราก็มีศัตรูเข้ามาคือนอมินีนั่นเองเข้ามาเต็มประเทศหมดแล้ว ประเทศไทยมันไม่ไม่ใช่ประเทศไทยหรอก ใครก็ได้มีเงิน คุณก็ได้ประเทศไทยไป เพราะรัฐธรรมนูญเราเขียนให้เป็น บริษัทค้าการเมืองนี่ครับให้พรรคทั้งหลายเป็นบริษัทค้าการเมืองดังนั้นใครมีเงินก็ เข้ามาลงทุนและได้ประเทศไทยไปแล้วประชาชนคืออะไรล่ะ เห็นภาพไหมครับชาวประชาชนทั้งหลาย เราจึงอยู่ในประเทศไทยตัวปลอมไม่ใช่ตัวจริง ดังนั้นเมื่อถึงยุคสกาวิไลยุครอสิบแล้ว มันจำเป็นที่จะต้องทิ้งของเก่าใหม่หมดเลยแล้วได้ของใหม่ใหม่เอี่ยมอ่องใหม่แวววาวใหม่สุขสกาวิไล จึงจะเป็นศรีวิไลและเป็น civilization นี่คือความหมายของยุคสมัยที่มันมาถึงแล้ว และ วันที่สิบหกกุมภาพันธ์มันเป็นวันที่ เหมือนกับพระพุทธเจ้านั่นเองอ่าแต่ผมไม่ได้มาเป็นพระเจ้านะครับเพียงแต่ว่า ความละม้ายคล้ายเหมือนหรือ เราเราควรจะดำเนินรอยตามเหมือนที่ ในยุคสมัยพระพุทธเจ้ามีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันที่ สิบหก ในวันมาฆบูชานะไม่ใช่สิบหกเป๊ะ เราก็จะเหมือนกัน มาถึงตรงนี้เราชาวพุทธก็เหมือนกันก็ควรจะถือเอานะ ถือเอานะฮะเหตุการณ์ในวันมาฆบูชานั้นเอามา เป็นต้นแบบเพื่อเราจะเดินตามรอยเพื่อจะเจริญไปเป็นชาติศรีวิไล นะ ในยุคสกาวิไลนี่ถึงมันมาถึงอะ จังหวะเวลามันมาถึงก็จะเป็นที่ต้องทำให้ปรากฏ บัดนี้มันมาถึงแล้วแล้วก็ ทุกอย่างมันก็มาปรากฏจนประชาชนก็เบื่อการเมืองแล้วเบื่อแสนเบื่อแล้วให้ไปเลือกตั้งก็ไม่อยากจะเลือกแล้ว หมดสภาพแล้วหมด นะฮะมันหมดกันหมดหมดสิ้นมาหมดจบมันควรจะจบอ่ะ คือทุกคนในหัวสมองคนไทยเนี่ยต้องมีอยู่มองเห็นประตูแล้วมันควรจะ จบของเก่าแล้วมีประตูใหม่เกิดขึ้นแล้วเราเดินไปไอ้ประตูใหม่นั่นแหละครับ คือเรื่องที่ผมกำลังจะพูดเนี่ยในวันมาฆบูชานั่นหมายว่า ประชาชนทั้งหมดนั้นอ่ะ ได้พร้อมเพรียงกัน นะได้พร้อมเพรียงกันเหมือนกับพระสงฆ์พันสองร้อยห้าสิบรูปนั่นเองพร้อมเพรียงกันนะ พร้อมเพรียงกันมาประชุมกันเหมือนกัน เราทั้งหมดประชาชนทั้งหมดสามารถที่จะพร้อมเพรียงกันเหมือนกัน นะประชุมกันก็ได้แต่แทนที่จะไป ประชุมกัน คือการประชุมเนี่ยควรจะประชุมแบบ บ้านแต่ละหลังประชุมกัน เพราะว่ากลไกรัฐตั้งแต่นายกรัฐมนตรีลงมาถึงกลไกล่างสุดนะ ก็คือผู้ใหญ่บ้านเป็นกลไกของรัฐตั้งแต่ผู้ ตั้งแต่นายกรัฐมนตรี นะมาถึงผู้ใหญ่บ้านเนี่ยถือว่ากลไกรัฐสูงสุดกับต่ำสุดเนี่ย มันหมดสภาพ มันหมดยุคหมดสมัยมันเป็นง่อยมันไม่เป็นที่พึ่งของประชาชนได้แล้ว ดังนั้นมันก็เหลืออยู่แต่เจ้าของบ้าน นะเจ้าของบ้าน เพราะว่าประเทศไทยก็มีรูปร่างเป็นขวานทองใช่ไหมฮะถ้าแบ่งเป็น ภูมิภาคก็มีรูปทรงอีกแบบหนึ่งแบ่งเป็นจังหวัดก็มีรูปทรงพื้นที่อีกแบบหนึ่งแต่ละจังหวัดก็ไม่เหมือนกันเป็นตำบลก็ไม่เหมือนกัน นะพอเป็นหมู่บ้านก็เหมือนกันก็มีพื้นที่ของหมู่บ้านไม่เหมือนกัน แต่ต่างจากหมู่บ้านแล้วเป็นอะไรก็เป็นบ้านนะครับแล้วบ้านแต่ละหลังก็มีพื้นที่ไม่เหมือนกันนั่นแหละครับ ทีนี้หน้าผิดหน้าหน้าที่รับผิดชอบของเจ้าของบ้านก็คือ ต้องแสดงการรับผิดชอบแทนกลไกรัฐที่มันเสียหมดตั้งแต่นายกถึงผู้ผู้ใหญ่บ้าน มันเสียไม่เป็นที่พึ่งของประชาชนได้แล้วมันหมดสภาพ เข้าใจนะฮะหมดสภาพ ดังนั้นเจ้าของบ้านอ่ะแต่ทะเบียนบ้านเขาจะเขียนบอกเจ้าของบ้าน จึงต้องรับหน้าที่รับผิดชอบประเทศ ด้วยการประชุม <laughs> ประชุมโดย โดยเอ่อไม่ได้นัดหมายกันแต่ควรจะทำให้เหมือนอะ ถึงแม้เราไม่ได้ ไม่ได้บวชไม่ได้ ฝึกเป็นประชาชนแต่มีสภาพเหมือนกันก็คือ ก็คือเป็นทาสของ ของยุคใหม่อะเป็นประชาชนที่เป็นทาส นะ เป็นประชาชนที่ถูกปกครองอะนะ ถูกเอารัดเอาเปรียบ นะเป็นทาสเดี๋ยวผมเรียกเป็นทาสแล้วกันในยุค เอ ไอ นะเป็นทาสมาเสมอตั้งแต่ยุค ทุนนิยมแล้วมาตั้งแต่เกิดอะ เข้าใจนะ ไม่รู้จะพูดยังไง แต่มัน คือมันมีผู้ปกครองกับผู้ถูกปกครองอ่ะผู้ปกครองคือพวกคณะรัฐบาล แล้วก็ราชการนะครับ ส่วนผู้ถูกปกครองคือประชาชนอ่ะเราน่ะ ก็คือทาสนั่นเองนะถูกระบบ ทุนนิยมทำให้เป็นทาสนะครับ ก็มีแต่ความจนรออยู่กันทุกคนตั้งแต่คนระดับล่างจนถึงชนชั้นกลางชนชั้นกลางก็เป็นคนจนมากยิ่งขึ้น วัดได้เอาเจ้ากราฟมาเพาะก็ จุดเพาะจุดเพาะจุดก็จะเห็นว่าเอ้ย เมื่อสิบปีที่แล้วคนชั้นกลางมีความมั่งคั่งเท่านี้มาสิบปีเอ้ยมันมันลดลงอ่ะนั่นแหละครับแล้วมันลดลงต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องก็คือพูดง่ายต่อไปก็เป็นคนจนอ่ะ ไม่มีชนชั้นกลางเพราะเพราะลักษณะของทุนนิยมมันจะต้องสร้าง คือชนชั้นกลางหายไปแล้วมันจะสร้างไอ้หนึ่งเปอร์เซ็นต์ผูกขาด กับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นทาสนั่นแหละผมจึงเรียกว่าท่านทั้งหลายเป็นทาส ไอ้การเป็นทาสเนี่ยก็หัวอกเดียวกัน ก็เหมือนกับพระภิกษุก็เป็นภิกษุก็หัวอกเดียวกัน แล้วก็ประชุมพร้อมกันดีครับเมื่อเราเป็นทาสเราก็รู้แล้วว่าโอ้ประเทศหมดสภาพแล้วจำเป็นที่จะต้องสุมหัวคุยกันละ ทีนี้คุยกันไม่ไม่จำเป็นต้องมาที่ที่เดียว ทำที่บ้านนั่นแหละบ้านแต่ละหลังก็คุยควรจะคุยกันได้แล้วว่า เออเราจะต้องเปลี่ยนระบบระบอบกันแล้วล่ะต้องคุยกันแล้วภายในบ้านก็คือพ่อบ้านคือเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านที่มีทะเบียนบ้านบอกนั่นแหละครับที่ผม บอกว่า ท่านเป็นกลไก ของรัฐ อันใหม่ กลไกของรัฐอันเก่าคือนายกถึงผู้ใหญ่บ้านเนี่ยมันไม่มันหมดสภาพแล้ว ดังนั้นกลไกรัฐอันใหม่ก็คือเจ้าบ้านนั่นแหละจะต้องเกิดจิตสำนึกอ่าเกิดจิตสำนึกว่าเอ้ยต้องคุยกันทั้งบ้านแล้วล่ะแล้วทุกทุกบ้านต้องคุยกันหมด คือเจ้าบ้านอ่ะที่มีบ้านเลขที่แล้วแล้วเขาระบุว่าท่านเป็นเจ้าของบ้านนั่นนั่นแหละ คนที่ถูกระบุเป็นเจ้าของบ้านนั่นแหละต้องคุยกับลูกบ้าน คุยกับคนที่มามาใช้บัตรประชาชนหรือบ้านเลขที่ที่ท่านอยู่ ต้องแจ้งต้องคุยกันแล้วนะบอกเอ้ย ขอให้ ทำ ตามรอยมาฆบูชานั่นคือ ขอให้เข้าศึกษา คลิปวิดีโอของแอดธรรมาธิปไตยนะครับ ซึ่งสร้างเอาไว้ให้ท่านดูเพื่อที่จะเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตย แต่ถ้าเป็นพระในวันมาฆบูชาอันนั้นเป็นพระอรหันต์ แต่ของเรานี่เป็นประชาชน เราเป็นแค่โสดาบันนี่ก็พอแล้วดังนั้นจึง พ่อบ้านทั้งหลายหรือเจ้าของบ้านเลขที่ทั้งหลายจะต้องบอกลูกบ้านว่าเอ้ยต้องคุยกันก็คือนั่งดูคลิปวิดีโอผมเลยบอกเขา การนั่งดูคลิปวิดีโอผมก็เหมือนนั่งประชุมนั่นแหละนั่งประชุมกันอ่ะ ไม่ต้องเป็นที่ไม่ต้องแห่มาที่ที่เดียวกันเหมือนสมัยพระพุทธเจ้าไม่ต้อง ยุคนี้เป็นยุคกระจายก็ต้องกระจายกันนั่งดูบ้านใครบ้านมันก็นั่งดูเพียงนั่งดูคลิปอันเดียวกันเอออันเดียวกันก็เหมือนจะนั่งที่เดียวกันนั่นแหละ ดูคลิปอันเดียวกันที่ผมทำเอาไว้ล่ะ ก็จะเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยเออ ท่านก็จะเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตย เมื่อเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตย นั่นแหละครับท่านก็จะส่งใบแสดงเจตจำนงเปลี่ยนระบบระบอบการปกครองด้วยเสียงทั้งหมดที่ส่งมาต้องการสี่สิบล้านเสียง นะสี่สิบล้านเสียง ก็ไปประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงเจ้าของอำนาจอธิปไตยประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงแค่นี้รัฐธรรมนูญตกไปเมื่อรัฐธรรมนูญตกไปแล้ว ตอนนี้ประชาชนอยากจะ เนรมิตอยากจะให้เป็นแบบไหนอย่างไรตามที่อยาก ใฝ่ฝันปรารถนาอยากได้อยากมี ท่านก็กำหนดได้เลยเพราะว่าท่านมีอำนาจอธิปไตยแล้วไงมาจากการ นั่งดูคลิปวิดีโอ ในวันตั้งแต่หลังวันมาฆบูชาเป็นต้นไป ท่านก็นั่งดูคลิปวิดีโอของแอดธรรมาธิปไตย ซึ่งเป็นโรดแมปสองดีกว่าโรดแมปหนึ่งของรัฐบาลตู่ เมื่อดูแล้วก็จะเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตย นะเมื่อเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยท่านก็จะส่งใบแสดงเจตจำนงว่าฉันจะปกครองตนเองละไม่เอาละการเลือกต้องเลือกตั้งพรรคการเมืองการเมือง เลิกกันทีจบกันทีฉันดูแลประเทศเองได้ ยุคนี้เป็นยุค ไฮเทคแล้วเป็นยุคที่มีมือถือแล้ว นะครับมือถือกดโหวตแทนสสพรรคการเมืองได้เลยพูดง่ายมือถือท่านแทนสสพรรคการเมืองแล้วท่านจะไปเลือกทำไมจนในสุดท่านก็เลือกควบคุมประเทศเองที่ ท่านจะได้ดูแลตั้งแต่ตำบลจังหวัด ประเทศส่วนกลางและไปต่างประเทศสี่ระดับเนี่ยท่านจะกลายเป็นประมุขฝ่ายปกครองทั้งสี่ระดับนี้เลย นะประชาชนจะเปลี่ยนสถานะนะครับจากที่เป็น ประชาชนนกแก้วนกขุนทองเป็นทาสอยู่ท่านจะเปลี่ยนสถานะมาเป็นประมุขฝ่ายปกครอง ปกครองตั้งแต่ตำบล จังหวัด ประเทศตัวเองแล้วก็นโยบายต่างประเทศเพราะประเทศไทย จะประกาศรับสมัครชาติสมาชิก กัลยาณมิตรโลกนั่นหมายว่าจะมีกลุ่มการค้าใหม่เป็นกลุ่มชาติกัลยาณมิตร กัลยาณมิตรโลกหมายความว่าโลกทั้งใบเนี่ยจะทำการค้ากันใหม่ ในระบบการค้าพอเพียงจิซึม แทนระบบ capitalism นะแทนที่โลกมันใช้ capitalism อยู่ทั้งโลกอ่ะ แต่ประเทศไทยจะประกาศใช้การค้า พอเพียงจิซึม นะซึ่ง เราจะเข้าไปแชร์แบ่งตลาด กันคนละครึ่งหมายว่า capitalism จากที่มีเต็มร้อยลดลงลงครึ่งหนึ่งส่วนของเรามีศูนย์ไม่เคยเกิดขึ้นเลยประเทศไทยจะทำให้เกิดขึ้นนี่ไงจากประชาชนนี่แหละ เกิดปัญญาเป็นโสดาบันธิปไตยทำให้เกิดขึ้นแล้วไปเสนอกับประเทศต่างๆเพื่อมาสมัครเป็นชาติสมาชิก เมื่อเราไปยื่นดีลเสนอดีลข้อตกลงเสนอกับประเทศต่างๆแล้ว ผมเชื่อว่าสิบประเทศจะมีปฏิเสธแค่สองอีกแปดโอเค นั่นหมายว่าเรามี ชาติสมาชิกเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ เมื่อมีชาติสมาชิกเกิดขึ้นแล้ว ประชาชนก็จะมีทุนสำรองบุคคลละจะมีทุนสำรองบุคคลนะฮะที่นี่กำหนดคนละสิบสองล้านบาท สิบสองล้านบาทนะครับ เป็นเงิน เพราะท่านถูกมองโดยมนุษย์ทองคำวินัย เพราะระบบระบอบใหม่มองท่านเป็นมนุษย์ทองคำวินัยไงเพราะท่านเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยไง เมื่อเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยก็มีภารกิจที่ต้องไปทำ นะมันมีสามอย่างคุณสมบัติของโสดาบันธรรมาธิปไตยก็คือหนึ่ง เป็นผู้ที่รู้ว่าตัวเราไม่ใช่ตัวเราก็ตื่นท่านท่านก็ตื่นรู้ว่าอ๋อประเทศไทยไม่ใช่ประเทศไทยตัวจริงเป็นประเทศไทยตัวปลอมนี่เองเออ สอง ท่านไม่ลังเลสงสัยเลย ในรถแมพสองที่ผมทำนะท่านไม่ลังเลสงสัยนี่คือสมบัติของ โสดาบันนะฮะไม่ลังเลสงสัยในคำสอนของพระพุทธเจ้า สามไม่นอกรีตนั่นคือปฏิบัติตามแนวทางของพระพุทธเจ้าเพื่อไปสู่เป้าหมายเหมือนกันท่านก็ไม่นอกรีตเหมือนกันที่ต้องปฏิบัติตาม ไอ้สูตรที่ผมให้สองสูตร สูตรอภิจตุปฏิวัติสี่บวกสี่กับสูตรอภิทศปฏิวัติสิบบวกสิบ ไม่นอกรีตจากนี้ท่านก็ไปทำท่านใดชอบ สูตรไหนในสิบในสิบปฏิวัติก็สมัครเข้าไปเลยร่วมเป็น ปฏิวัติมีทั้งสิบแบบให้เลือกท่านก็เข้าไปเลยเพื่อจะพัฒนาประเทศสิบเรื่องสิบทิศทาง นะ แล้วก็รับเงินกันไปนะครับที่นี่มีให้ แต่ละปฏิวัติมีเงินอยู่หกล้านล้านบาทที่เตรียมไว้ไอ้เงินจำนวนมากที่ผมมีเนี่ย มาจากชาติต่างๆมาสมัครเป็นสมาชิกแต่เขาไม่ได้เอาเงินมาสมัครนะครับ เพียงแต่สมัครเป็นที่จะทำตกลงค้าขายกันในระบบระบอบ ใหม่ นะเมื่อทำตกลงค้าขายกันระบบใหม่แล้ว การพิมพ์เงินก็จะเกิดขึ้นนั่นคือ สิทธิ์ที่จะ นำเงินเข้าสู่ระบบ เศรษฐกิจโลกนี่เลย เป็นสิทธิ์ที่จะพิมพ์นะฮะจะพิมพ์ได้ก็ต่อเมื่อมีสามองค์ประกอบก็คือ หนึ่ง มีโปรเจกต์ สอง มีผู้ให้บริการ สาม มีนวัตกรรมเกิดขึ้นที่จะนำไปใช้สี่มีมติออกมาแล้ว เสียเนี่ยมันจะทำให้เกิด สินทรัพย์ใหม่ขึ้นมาไงมีการสร้างมีการให้บริการ เกิดสินทรัพย์ใหม่เกิดขึ้นมา แล้วมันทำให้เงินสะพัดไปทั่วเพราะมันจะต้องเกิดแล้วมันต้องมีการว่าจ้างสร้างเศรษฐกิจก็เดิน นะไอการที่มีเงินหมุนสะพัดไหลเวียนเป็น liquidity เนี่ยครับมันคือความมั่นคงของการเงิน นะที่ชาติสมาชิกต่างๆมาค้ำประกันไงค้ำประกันว่าเอ้ยระบบการค้าใหม่ของประเทศไทยเนี่ยที่ใช้ระบบ พอเพียงจิตซึมเนี่ยมันมีกระแสเงินหมุนอยู่ตลอดนี่โอ้โหมีชาติสมาชิกอยู่ตั้ง สามสิบหรือห้าสิบประเทศ มันกระตุ้นเศรษฐกิจโลกหมุนเดินเดินเลยไอ้ตัวนี้แหละครับไอ้ตัวที่ มี liquidity เงินสะพัดหมุนเงินอยู่ตลอดเวลาในระบบของ พอเพียงจิตซึมเนี่ยมันทำให้มีมูลค่าเกิดขึ้นมาได้ ครับเป็นมูลค่าที่มีเกิดขึ้นมาได้เลยดังนั้นไอ้เงินที่ผมบอกคนละสิบสองล้านบาทมันเกิดมาจากตรงนี้ ตอนที่ชาติต่างๆจะเข้าร่วมทำการค้ากันแล้วเกิด การจ้างงานอย่างมโหฬารเพราะทุกๆประเทศนั้นจะต้องไปสร้างเมืองใหม่ อย่างประเทศไทยสร้างยี่สิบเมืองและประเทศอื่นอีกอะ ถ้าประเทศละสิบเมืองแล้วมีชาติสมาชิกต่างๆเอาสักสามสิบประเทศมันก็สามร้อยเมือง สามร้อยเมืองนะฮะ เห็นไหมฮะสร้างตั้ง เมืองใหม่ตั้งสามร้อยเมืองในโลกสร้างพร้อมกัน มันจะเกิดอะไรขึ้นโอ้โห เงินสะพัด การจ้างงานมหาศาล ทีนี้ทรัพยากรเพียงพอไหมไม่พอก็ค่อยๆไปดีครับเพราะว่าใช้เวลาสร้างกันถึงสิบปีเลยสร้างกันถึงสิบปีดังนั้นในช่วงสิบปีนี้การันตีได้ว่า เงินสะพัดอย่างแน่นอนตลอดมันจะทำให้ โลกที่กำลังล่มสลายไม่มีทางออก ในเรื่องของ เศรษฐกิจหรือการเงินต่างๆเนี่ยมันจะมีทางออกใหม่อีกทางหนึ่ง และมั่งคั่งมั่นคงมีเงินหมุนเวียนอยู่ตลอดเวลา นะฮะ นั่นคือทางเดินใหม่ทางเลือกใหม่ที่ประเทศไทยเป็นต้นแบบเป็นเจ้าภาพเป็นเครื่องยนต์ใหม่ของโลกที่จะฉุดเศรษฐกิจโลก เดินหมุนเวียนกันด้วย ระบบระบอบใหม่ที่แบบนี้แหละครับ ดังนั้นก็เชิญชาวไทย ร่วม ในวันมาฆบูชาหลังวันมาฆบูชา เอาหลังเอาเกณฑ์หลังวันมาฆบูชาเป็นต้นแบบ เรียนแบบ ปฏิบัติตามทำตามนั่นหมายความว่า หลังวันมาฆบูชาท่านก็นั่งดูคลิปวิดีโอเพื่อเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตย แล้วก็ไปแสดงออก นะฮะทำตามสเต็ปขั้นตอนนั้น ก็จะได้ อ่าก็จะได้กฎหมายความมั่นคงเจ้าของอำนาจธิปไตยซึ่งเป็นรัฐบาล ไปตลอดกาล นะแต่ก่อนจะได้ตรงนั้นก็จะมีรัฐบาล เฉพาะกาลเกิดขึ้นก่อนเพื่อทำการเปลี่ยนถ่ายประเทศจากระบบ ระบอบเก่าไปสู่ระบบระบอบใหม่ อ่าอันนี้ก็จะมีรัฐบาลเฉพาะกาลเกิดขึ้น ซึ่งรัฐบาลเฉพาะกาลนี้ก็มาจากขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองนั่นเอง ซึ่งประเทศไทย ก็สภาพละไม้คล้ายเหมือนกับกรุงศรีอยุธยาที่จะต้องจบยุคจบสมัยลงนะ เป็นแบบนั้นที่จะต้องมีการกู้ชาติเกิดขึ้นดังนั้นขอเชิญชาวไทยทั้งหลาย ตื่น เตรียมตัวนะฮะ กู้ชาติกันในยุค เอ ไอ อีกครั้งหนึ่ง กับขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสอง ที่นี่ยินดีต้อนรับทุกท่านครับผมแอดธรรมาธิปไตยเป็นคนแรงงาน นะครับผันตัวเองมาเป็นนักปฏิวัติ และนักปฏิวัติเนี่ยเขามีครบเครื่อง ตามหลักวิชานะฮะมีครบเครื่อง อ่าผมก็ได้ศึกษาแล้วก็ วางไว้ทุกอย่างไว้ครบถ้วนหมดแล้ว นะ ท่านก็เพียงปฏิบัติตามเท่านั้นเองนะครับ ก็จะได้ประเทศไทยใหม่ นะโดยไม่ต้องไป ต่อสู้ เหมือนอย่างม็อบทั้งหลายเชิญไปไม่ต้อง นะก็ก็เชิญเปลี่ยนแนวความคิดใหม่ปฏิบัติกันใหม่ทำตัวใหม่ เป็นคนไทยตัวจริงกันได้แล้วว่า จะสร้างประเทศไทยเป็นชาติมหาอำนาจอย่างไรขอเชิญ ก็เรียนรู้ตามสเต็ปขั้นตอนที่ผมให้ นะครับ ท่านก็จะพบกับประเทศไทยตัวจริงกันสักที แล้วก็ส่งมอบประเทศไทยตัวจริงให้กับลูกหลานได้อย่าง ผู้บกภูมิใจและลูกหลานคนรุ่นใหม่ก็เหมือนกันก็มาร่วมเลย นะเพราะเป็นเรื่องของตัวของเขาเองเขาก็ต้องการความมั่งคั่งเหมือนกันดังนั้นคนรุ่นใหม่ก็เดินเส้นทางนี้ร่วมเช่นกัน ถ้าตื่นเร็วก็ตั้งตั้งเร็วตั้งเร็วเลยนะฮะ ไม่ต้องรอช้าตั้ง ที่เอ่อ ตำบลก็ได้นะฮะตำบลตั้งขึ้นมาเลยนะครับมันก็จะเร็ว ทุกๆตำบลก็เป็นองค์การตำบลมหาอำนาจก็ขอเชิญนะครับเด็กรุ่นใหม่แสดงออกได้เลย ที่นี่ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ สวัสดีครับ